พระเครื่อง เครื่องราง ของขลัง มีพุทธคุณหรือไม่ เรื่องพระเครื่องมีพุทธคุณหรือไม่ ที่เคยเป็นกระแสสังคมอยู่ช่วงหนึ่ง ในวงการพระเครื่อง เพราะได้มีผู้สอนธรรมท่านหนึ่ง ออกมาวิจารณ์แสดงความรู้ ด้วยอกุศลกรรมบถ 10 หรือทางแห่งกรรมชั่ว ทางแห่งกรรมที่เป็นอกุศล คือกรรมชั่วอันเป็นทางนำไปสู่ทุคติ ด้วยมุสาวาทหรือการพูดเท็จ ปิสุณาวาจา หรือการพูดจาส่อเสียด ผรุสวาจา คือการพูดคำหยาบ สัมพัปปลาปะ คือการพูดเพ้อเจ้อ นินทา ทั้งๆที่เรื่องอกุศลกรรมบถ 10 เป็นเรื่องที่ผู้สอนธรรมท่านนั้นชอบนำมาอ้างอิงอยู่เสมอ ในการสอนธรรมผ่านสื่อโซเชียล แต่กลับใช้วจีกรรม 4 ที่อยู่ในอกุศลกรรมบถ 10 มาเป็นแนวทางในการสอนธรรมะ และปรึกษาปัญหาชีวิตให้กับผู้ที่ตั้งคำถามเข้ามา เพราะการใช้วจีกรรม 4 จนติดเป็นนิสัย จึงทำให้เกิดความแตกแยกขึ้นในสังคมในปัจจุบันนี้ เพราะเป็นวิสัยโดยปกติของผู้สอนธรรมผู้นั้น มุสาวาทคือการพูดเท็จ สำหรับเรื่องการพูดคำเท็จนั้น เวลาเท่านั้นจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า สิ่งที่ได้เคยพูดออกมา แล้วได้ปฏิบัติตามคำพูดนั้นหรือไม่ ซึ่งในตอนนี้หลายๆท่านคงจะมองเห็นภาพแล้วว่า สิ่งที่ผู้สอนธรรมท่านนั้นได้เคยพูดสิ่งใดไว้ กลับไม่เคยทำตามที่ตนเองได้เคยพร่ำสอนผู้อื่น และไม่เคยยอมรับในสิ่งที่ตนเองได้เคยพูดผ่านสื่อโซเชียลไว้แม้แต่นิดเดียว โดยจะต้องให้ผู้คนออกไปหาหลักฐานมายืนยัน ทั้งๆที่คำพูดทุกคำได้ออกจากการเปล่งวาจาของตนเองทั้งนั้น ปิสุณาวาจา คือการพูดจาส่อเสียด ชอบเปรียบเทียบและนำสิ่งต่างๆมาพูดด้วยความสะใจ เพื่อด้อยค่าความเชื่อต่างๆ จนเป็นปัญหาที่สร้างความแตกแยกเกิดขึ้นในสังคมในปัจจุบันนี้ ผรุสวาจา คือการพูดคำหยาบ โดยใช้วาจาที่ไม่สุภาพออกมาสร้างคอนเทนต์เพื่อให้เกิดคนติดตาม เกิดยอดไลค์ เกิดยอดแชร์ โดยไม่สนใจว่าเยาวชนที่ได้เห็นเนื้อหาต่างๆ บนสื่อโซเชียล แล้วจะเกิดรูปแบบสังคมแห่งการด่าทอตามมา ซึ่งในขณะนี้ได้เกิดขึ้นแล้ว และการกล่าวอ้างหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ท่านก็พูดกูพูดมึงเช่นกัน เป็นการที่ไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะนำหลวงพ่อคูณมาเปรียบเทียบกับตนที่ไม่สามารถรักษาศีลได้ หลวงพ่อคูณท่านพูดด้วยความเมตตา ท่านเรียกลูกศิษย์ลูกหาในลักษณะผู้เฒ่าสอนลูกหลาน ด้วยภาษาโบราณตามที่ท่านถนัด แต่ผู้สอนธรรมผู้นั้นใช้การพูดกูพูดมึง เพื่อเหยียด และด้อยค่าผู้ที่มีปัญหาเข้ามาปรึกษา และใช้การตอบกลับ ด้วยโมหะ โทสะ และอารมณ์ส่วนตัว จึงไม่ควรนำหลวงพ่อคูณที่เป็นที่เคารพของประชาชนคนไทยทั้งประเทศ มาเปรียบเทียบกับตนเด็ดขาด สัมพัปปลาปะ การพูดเพ้อเจ้อ นินทา โดยการนำผู้ที่เคยวิจารณ์ตนว่าสอนธรรมะไม่ถูกต้อง หรือผู้ที่เป็นห่วงว่าการใช้คำหยาบ วาจาที่ไม่สุภาพมาสอนธรรมะ จะก่อให้เกิดสังคมแห่งการด่าทอ จึงได้มีผู้ใหญ่ออกมาตักเตือน แต่กลับไม่ระลึกถึงสิ่งที่สังคมออกมาเตือน แต่กลับนำสิ่งเหล่านั้นมาวิจารณ์ ด้วยโทสะ โมหะ และอารมณ์ส่วนตน ยกตนข่มท่าน โดยปราศจากหลักธรรมของพระพุทธองค์แม้แต่นิดเดียว จึงกลายเป็นการมุ่งจะพูดในเรื่องอันหาสาระประโยชน์มิได้ จึงทำให้การวิจารณ์เรื่องพระเครื่องมีพุทธคุณจริงหรือไม่ กลายเป็นข้อพิพาทแตกแยกกันอยู่ในสังคมอยู่ช่วงหนึ่ง เพราะผู้ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นขัดแย้ง ก็จะถูกมองว่าเป็นผู้ที่เสียผลประโยชน์ ซึ่งผู้ที่ออกมาแสดงความคิดเห็น ก็จะมีผู้ที่มีความศรัทธา ในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และเกจิครูบาอาจารย์ต่างๆ ที่ตนนับถือ จึงรู้สึกไม่พอใจในคำวิจารณ์ของผู้สอนธรรมผู้นั้นสำหรับในเรื่องนี้มีทั้งผลดีและผลเสียที่ตามมา ผลดีก็คือ การที่สังคมไทยที่กำลังถูกหล่อหลอมด้วยความงมงาย ด้วยการใช้พระเครื่อง เครื่องรางของขลัง มาสร้างผลประโยชน์ในเชิงพุทธพาณิชย์ให้กับนายทุน ได้ตาสว่างมองเห็นหลักสัจจะความเป็นจริง แต่ผลเสียก็คือ วัดที่จะต้องบูรณะสิ่งก่อสร้างภายในวัด ที่จะต้องนำปัจจัยมาใช้ในการดูแล และบูรณะสิ่งก่อสร้าง ที่จำเป็นจะต้องสร้างเหรียญหรือสร้างพระเครื่องออกมาให้ลูกศิษย์ได้บูชาเป็นที่ระลึก พลอยได้รับผลกระทบในส่วนนี้ไปด้วย แต่ผลที่เสียที่สุดก็คือ การที่สังคมแตกแยกจากการใช้หลักธรรมของพระพุทธองค์มาสร้างคอนเทนต์ ด้วยการด่าเพื่อสร้างรายได้ให้กับผู้สอนธรรมท่านนั้น จนทำให้เกิดสังคมแห่งการด่าทอ ที่ไม่สนใจว่าจะกระทบต่อเรื่องวัฒนธรรมและประเพณี สำหรับเรื่องพระเครื่องมีพุทธคุณจริงหรือไม่ ในเรื่องนี้เราต้องแยกให้ออกระหว่าง พุทธคุณ ธรรมคุณ และสังฆคุณ ที่เราใช้ในการระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ผู้ที่ได้ตรัสรู้ในหลักของธรรมชาติ จนค้นพบหนทางแห่งการพ้นทุกข์ หลุดพ้นจากวัฏสงสาร คุณของพระธรรมเจ้า หรือหลักธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ที่ใช้เป็นแนวทางในการหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งมวล คุณของพระสังฆเจ้า คือพระสงฆ์สาวก พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ที่ทำหน้าที่เผยแผ่ธรรมะของพระพุทธองค์ ถ้าถามว่าสิ่งใดบ้างที่มีพุทธคุณ สิ่งใดที่เราสามารถละจากการยึดติด ยึดครอง ยึดมั่นถือมั่น ระลึกถึงการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไม่ยึดติดให้เกิดความทุกข์ เข้าใจในหลักธรรมชาติที่เป็นไป สิ่งต่างๆเหล่านั้นมีพุทธคุณทั้งหมด ส่วนพระเครื่องในสมัยโบราณจะมีแค่เครื่องรางของขลังเท่านั้น ซึ่งในเครื่องรางของขลังต่างๆ ก็จะมีสรรพคุณที่แตกต่างกันไป เช่น ของขลังสิ่งนี้จะมีสรรพคุณมหาอุด อยู่ยงคงกระพัน ของขลังสิ่งนี้จะมีสรรพคุณเมตตามหานิยม แต่เมื่อมีการสร้างพระเครื่องที่มีลักษณะเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าขึ้นมา ในสมัยโบราณ การที่จะเรียกพระเครื่องว่ามีสรรพคุณอะไรบ้าง จึงเป็นการดูไม่เหมาะสม จึงได้ใช้คำว่าพุทธคุณ แทนคำว่าสรรพคุณ จนใช้กันแพร่หลายมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งถ้าหากท่านมีสมเด็จวัดระฆังอยู่ในครอบครอง แล้วระลึกอยู่เสมอว่า สักวันหนึ่งอาจจะทำหาย หรือตกหล่นแตก แล้วไม่เกิดความทุกข์ใจ เพราะสามารถปล่อยวางได้โดยเข้าใจหลักธรรมว่า ทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นอนิจจัง พระสมเด็จวัดระฆังองค์นั้นจึงจะมีพุทธคุณที่เกิดจากคุณของพระพุทธเจ้า ส่วนพลังจิตต่างๆ ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้สมโภชอธิษฐานจิตลงไปในพระเครื่องหรือเครื่องรางของขลังต่างๆ เมื่อพระผู้ทรงศีลปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาอารักษ์ พญานาค วิญญาณทั้งหลาย ที่จะมาร่วมสมโภชในการอธิษฐานจิตระลึกถึง คุณพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ในพระองค์นั้นๆ ที่ครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้สมโภชไว้ แล้วจะคอยปกปักรักษาผู้ที่ได้ครอบครองพระเครื่ององค์นั้นๆ ซึ่งเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะคอยปกป้องรักษาผู้ที่อยู่ในศีลในธรรม ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายต่างๆ หรือช่วยให้ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง หรืออาจจะนำพาให้ไปอยู่ในสถานที่ที่ส่งเสริมดวงชะตา เพราะผู้ที่ห้อยพระเครื่องแล้วอยู่ในศีลในธรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบตัวก็จะได้รับผลบุญในการช่วยเหลือผู้ที่ได้ครอบครองพระเครื่ององค์นั้นๆ ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แต่ถ้าผู้ที่ครอบครองพระเครื่ององค์นั้นๆ ไม่อยู่ในศีลในธรรม กระทำแต่กรรมชั่ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จะไม่อยู่คุ้มครองผู้ที่ได้ครอบครองพระเครื่ององค์นั้นๆ พระเครื่องจะมีพุทธคุณหรือไม่ก็ไม่สำคัญเท่ากับการที่ท่านได้ห้อยพระเครื่อง ในใจของท่านระลึกถึงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ แล้วนำไปปฏิบัติจนเกิดมรรคผล มีดวงตาเห็นธรรม หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งมวล เดินเข้าสู่หนทางแห่งนิพพานแล้วหรือยัง ครับ